มาอัปเดตข่าวสารไอทีที่น่าสนใจเป็นประจำทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับ Kengkawiz ในทันไอทีนะคะ สำหรับช่วงนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่มือถือราคาคุ้มค่าเปิดตัวมาเยอะมากๆเลยค่ะ หนึ่งในนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นผลผลิตของค่าย Xiaomi กับ Redmi Note 9S รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่จัดสเปคมาให้พร้อมใช้งานในราคา 6,499 บาท แต่ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ พอรุ่นใหม่มารุ่นเก่าก็มีการปรับราคาลงอย่าง Redmi Note 8 เองก็มีราคาพิเศษ รวมถึง Mi Note 10 เองก็ใช่ย่อยมีราคาน่ารักเหมือนกันค่ะ แน่นอนพอพูดถึงชื่อของค่าย Xiaomi หลายๆคนก็นึกถึงความคุ้มค่าแหละ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจัดเรื่องการใช้งานมาให้แบบครบๆ ดีไซน์เองจะเป็นดีไซน์แบบสมมาตร ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยจะวางโมดูลกล้องสี่เหลี่ยมเอาไว้ตรงกลางเครื่องด้านบนเลย มาพร้อมกล้องทั้งหมด 4 ตัวค่ะ ตัวหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro 5 ล้านพิกเซล และกล้องจับความลึก 2 ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังสามารถถ่ายภาพเป็นไฟล์ RAW ซึ่งได้ไฟล์ที่มีความละเอียดสูงกว่าแบบปกติทำให้เราสามารถเอาไปแต่งภาพต่อได้โดยไม่เสียความละเอียดด้วย ที่ด้านหน้าจะมาพร้อมกับจอใหญ่ 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus แล้วก็จะใช้การเจาะรูหน้าจอเพื่อวางกล้องเซลฟี่ 16 ล้านมาให้ค่ะ อัตราส่วนหน้าจอรุ่นนี้อยู่ที่ 20:9 นะ เป็นแบบ Cinematic Screen เหมาะกับการดูหนังแบบเต็มจอด้วย ด้านสเปคอื่นๆ จะใช้เป็นชิป Snapdragon 720G แรมมีให้เลือกระหว่าง 4 กับ 6 GB หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง 64 GB หรือ 128 GB พร้อมรองรับ microSD card เพิ่มเติมแบบเป็นช่องแยก ถ้าเกิดใครถามถึงเรื่องของรูหูฟัง รุ่นนี้ยังมีรูหูฟัง 3.5 มาให้ใช้อยู่นะคะ นอกจากนี้ยังมี IR Blaster ให้เราใช้มือถือแทนรีโมทได้เหมือนเดิมด้วย ส่วนแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้มาที่ 5,020 มิลลิแอมป์ค่ะ เขาเคลมว่าสามารถ standby ได้นานถึง 20 กว่าวัน เล่น PUBG ติดต่อกันได้ 11 ชั่วโมงรวด และก็ยังรองรับการชาร์จไวที่ 18 วัตต์ด้วยนะ โดย Redmi Note 9S จะมาทั้งหมด 2 รุ่นค่ะ RAM 4 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB ที่ 6,499 บาท เริ่มวางขาย 27 มีนาคมนี้กับ Lazada แล้วก็จะมีโปรลดราคาเหลือ 5,999 บาท พร้อมกับรับ Mi Smart Band 4 มูลค่า 1,299 บาทไปด้วยนะคะ ส่วนรุ่น RAM 6 GB หน่วยความจำภายใน 128 GB เนี่ยราคามาที่ 7,999 บาท แต่ตัวนี้จะเข้ามาวางขายทีหลังนะ โดยจะเริ่มวางขายอีกที 7 เมษายนตามร้านค้าทั้งออนไลน์และก็แบบออฟไลน์ค่ะ นอกจากนี้เมื่อรุ่นใหม่มาเนี่ย Xiaomi ก็จัดการลดราคารุ่นก่อน ไม่ว่าจะเป็น Mi Note 10 แล้วก็ Redmi Note 8 ด้วย อันนี้เขาจะไปลดราคาในการฉลองวันเกิดครบรอบ 8 ปีของ Lazada ที่จะเริ่มวันศุกร์ที่ 27 มีนาคมนี้ค่ะ กับ Lazada Birthday Sale 2020 โดยราคาของ Mi Note 10 Pro แล้วก็ Mi Note 10 ลดสูงสุดถึง 3,000 บาท Mi Note 10 ตอนนี้เหลือ 13,990 บาท แล้วก็รุ่น Pro เหลือ 9,990 บาท นอกจากนี้เนี่ยยังมีการแถม Mi Air Purifier 2C ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าราคานี้ถือว่าคุ้มค่าแหละ เพราะว่าชิปก็จัดเต็มกล้องหลังก็ให้มันแน่นแถมยังแบตเตอรี่ใหญ่ๆอีกด้วย ส่วนถ้าเกิดใครรอ Redmi Note 8 แล้วก็ตัว RAM 3 GB หน่วยความจำภายใน 32 GB เขามีมาจัดโปร เหลือราคา 3,799 บาทเองค่ะ คุ้มๆนะ ถ้าเกิดใครสนใจก็เตรียมเปิดเข้าไปซื้อกันได้ที่ Lazada 27 มีนาคมนี้เนาะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งความคุ้มค่านะคะกับน้องเล็กในซีรีส์ของ realme 6 อย่าง realme 6i ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวแล้วก็เปิดราคาในบ้านเราไป โดยจุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยเน้นเรื่องของชิปที่ให้มาสำหรับการเล่นเกมโดยเฉพาะเลยแหละ แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่จุใจที่ 5,000 มิลลิแอมป์ในขณะที่ราคาเปิดมาที่ 4,699 บาทค่ะ มือถือน้องเล็กสุดของซีรีส์อย่าง realme 6i เปิดตัวมาแล้วนะคะ ด้านดีไซน์เนี่ยก็จะเน้นความสวยมินิมอลไม่เหมือนใคร มาพร้อมกับกล้องหลัง 4 ตัว เซ็นเซอร์หลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล กล้องมุมกว้าง 119 องศา กล้อง Ultra Wide ถ่ายภาพมุมกว้างได้ 119 องศาที่ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้อง macro 2 ล้านพิกเซล โฟกัสวัตถุได้ใกล้ 4 เซนติเมตร แล้วก็กล้อง Portrait สำหรับถ่ายโหมดหน้าชัดหลังเบลอ 2 ล้านพิกเซลค่ะ ด้านหน้าจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้วที่มีติ่ง mini drop สำหรับใส่กล้องเซลฟี่ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล และจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือมาพร้อมกับชิปตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G80 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกในมือถือที่มีการเอาชิปตัวนี้มาใช้เพื่อเน้นในเรื่องของเกมนะคะ แรมมาที่3 GB หน่วยความจำภายใน 64 GB แล้วก็รองรับการใส่ microSD card เพิ่มเติมได้ ด้านแบตเตอรี่ให้มาอึดจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับการชาร์จไว 18 วัตต์ผ่านพอร์ต Type C ด้วยค่ะ โดย realme 6i เนี่ยจะวางขายทั้งหมด 2 สีก็คือ White Milk แล้วก็ Green Tea สนนราคาเปิดตัวอยู่ที่ 4,699 บาทนะคะ แต่ว่าเขาจะเริ่มวางขายแบบออนไลน์วันแรกวันที่ 27 มีนาคมนี้ ซึ่งเขาไป partner กับทาง Lazada เหมือนเดิมแหละ จัดโปรฉลองวันเกิด 8 ปีของ Lazada ลดราคาเหลือ 4,399 บาท พร้อมมีสุ่ม Lucky Draw แจก realme Buds Wireless หูฟังไร้สายมูลค่า 1,999 บาทอีก 10 รางวัลด้วยค่ะ เพราะฉะนั้น 27 นี้หรือว่าวันศุกร์นี้จะถึงเนี่ยแหละ จัดเต็มมาให้หลายรุ่นเลยนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนเตรียมไปจัดเตรียมไปซื้อกันได้แล้วค่ะ ช่วงสถานการณ์ของโควิด -19 แบบนี้เนี่ยทำให้การใช้ชีวิตของเราอาจจะไม่ปกติเท่าที่ควรนัก ห้างสรรพสินค้าหลาย ๆ แห่งมีการปิดตัวลงไป ซึ่งคำถามที่ตามมาก็คือ อ้าว แล้วแบบนี้เราจะใช้ศูนย์บริการของพวก AIS dtac True Move ได้ยังไงล่ะ เพราะว่าศูนย์บริการเหล่านี้ส่วนมากก็จะอยู่ในห้างใช่ไหมคะ ถ้าจะว่าไปเดี๋ยวนี้เรื่องของการจ่ายเงินการสอบถามข้อมูลต่างๆ มันทำออนไลน์ได้แล้วก็จริง แต่สิ่งหนึ่งที่คนสงสัยก็คือเรื่องของการยืนยันตัวตนเวลาที่เราจะเปิดซิมใหม่นี่แหละค่ะ ตอนนี้ทั้ง 3 ค่ายหลักออกมาบอกแล้วนะคะว่าเปิดซิมใหม่เนี่ยยังเปิดได้อยู่ โดยมีวิธีการทำแบบนี้ค่ะ จากประกาศที่ทำให้กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลเนี่ยต้องปิดห้างกันไปนะคะทำให้ค่ายโทรศัพท์มือถือที่มักจะอยู่ในห้างก็ได้รับผลกระทบด้วย เพราะว่าธุรกรรมที่เราต้องไปแสดงตัวที่ร้านอย่างการเปิดซิมเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหม ล่าสุดทั้ง 3 ค่ายออกมาบอกแล้วนะคะว่ามีวิธีการให้เราสามารถเปิดซิมใหม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้รับผลกระทบนะ อย่างของค่าย AIS เนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนสำหรับผู้ที่ซื้อซิมผ่าน AIS Store อยู่แล้ว ก็คือซื้อได้ทั้งซิมแบบเติมเงินหรือว่าแบบรายเดือนนะคะ พนักงานที่นำส่งสินค้าเขาจะสามารถทำการยืนยันตัวตนให้เราได้เลย ส่วนใครที่มีซิมจากที่อื่นมาก่อนนะคะแอป My AIS บน Android ก็เปิดซิมออนไลน์ได้เหมือนกัน ส่วนเวอร์ชัน iOS จะตามมาเร็วๆนี้ค่ะ ด้านของ dtac เองก็จะมีบริการส่งซิมให้ถึงบ้านเหมือนกันนะ โดยเมื่อสั่งซิมแล้วเราสามารถส่งเอกสารพร้อมแนบภาพเซลฟี่เพื่อยืนยันตัวตนการเป็นเจ้าของซิมมาได้ หลังจากนั้นเขาจะส่งซิมพร้อมใช้ไปให้เราที่บ้านเลยค่ะ หรืออย่างทาง True ก็มีสาขาตามอาคารสำนักงานที่ยังเปิดให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็มีบริการอย่าง vmall.com ที่สามารถลงทะเบียนออนไลน์ให้จัดส่งซิมถึงบ้านได้เหมือนกันเนาะ ด้านงานอื่น ๆ ที่เราต้องใช้ศูนย์บริการไม่ว่าจะเป็นการชำระค่าบริการทั้ง 3 ค่ายต่างๆเนี่ยก็บอกแล้วนะคะว่าทำออนไลน์ได้ ทั้งผ่านเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชัน ถือว่าค่อนข้างสะดวกกันอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลค่ะ และนี่แหละค่ะคือข่าวสารอัปเดตประจำวันนี้ เอาไว้เรากลับมาอัปเดตข่าวสารไอทีได้ใหม่ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์กับเก่งนะคะ